วิธีสร้างบุญบารมี มีอยู่3ขั้นตอนคือ 1. การให้ทาน 2. การถือศีล 3. การ เจริญภาวนา องค์ประกอบของการ ทำทาน 1. วัตถุทานที่ให้ต้องบริสุทธิ์ 2. เจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์ 3. เนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์ สวัสดีเพื่อนฝูงมิตรสหายทุกท่านครับ ปู่กรณ์มาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งตอนที่11 เมื่อตอนที่10ว่าด้วยศีลและบอกว่าจะต่อด้วยภาวนาคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานของงดไว้ก่อน เพราะการเจริญภาวนาที่มีกำลังจะต้องมีทานและศีล ศีลได้กล่าวไปแล้ว ครั้งนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องทาน ในหัวข้อแรกคือวัตถุทาน เมื่อจบเรื่องทานบริบูรณ์แล้วจึงว่าด้วยเรื่องภาวนา เริ่มกันเลยนะครับ บุญ วิธีสร้างบุญบารมี บุญนั้นมีความหมายตามพจนานุกรมพุทธศาสตร์ของพระราชวรมุนีประยุทธ์โต กล่าวว่าบุญคือเครื่องชำระสันดาน ความดีกุศลความสุข ความประพฤติชอบทางกายวาจาและใจกุศลธรรม บารมีคือคุณความดีที่บำเพ็ญอย่างยิ่งยวดเพื่อบรรลุจุดหมายอันสูงยิ่ง วิธีสร้างบุญบารมีในพระพุทธศาสนามีอยู่3ขั้นตอนคือ การให้ทานการถือศีลและการเจริญภาวนา ที่เป็นที่นิยมเรียกกันว่าทานศีลภาวนา ซึ่งในการให้ทานหรือการทำทานนั้นเป็นการสร้างบุญที่ต่ำที่สุด ได้บุญน้อยที่สุด ไม่ว่าจะทำมากอย่างไรก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมาก ไปกว่าการถือศีลไปได้ การถือศีลนั้นแม้จะมากอย่างไร ไม่มีทางที่จะได้บุญมากเกินไปกว่าการเจริญภาวนาไปได้ ฉะนั้น การเจริญภาวนานั้นจึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุดได้มากที่สุด ในทุกวันนี้เรารู้จักกันแต่การให้ทานอย่างเดียวเช่นการทำบุญตักบาตรทอดกฐินผ้าป่าสละทรัพย์สร้างโบสถ์วิหาร ศาลาการประเรียน ส่วนการถือศีล แม้จะได้บุญมากกว่าการทำทาน ก็ยังมีการทำกันเป็นส่วนน้อย เพื่อความเข้าใจอันดี จึงขอชี้แจงการสร้างบุญบารมีอย่างไร จึงจะเป็นการลงทุนน้อยที่สุดแต่ได้บุญบารมีมากที่สุดดังนี้คือ การทำทาน ได้แก่การสละทรัพย์สิ่งของสมบัติของตน ที่มีอยู่ให้แก่ผู้อื่น โดยมุ่งหวังจะจุนเจือให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์ และความสุขด้วยความเมตตาจิตของตน ทานที่ได้ทำไปนั้นจะทำให้ผู้ทำทานได้บุญมากหรือน้อยเพียงใดย่อมสุดแล้วแต่องค์ประกอบ3ประการ ถ้าประกอบหรือพึงพร้อมด้วยองค์ประกอบ3ประการต่อไปนี้แล้วทานนั้นย่อมมีผลมากได้บุญมาก กล่าวคือ 1. วัตถุ ที่ให้ต้องบริสุทธิ์ วัตถุที่ให้ได้แก่สิ่งของ ทรัพย์สมบัติที่ตนได้สละให้เป็นทานนั่นเอง จะต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ ที่จะเป็นของบริสุทธิ์ได้จะต้องเป็นสิ่งของที่ตนได้แสวงหามา ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ในการประกอบอาชีพ ไม่ใช่ของที่ได้มาเพราะการเบียดเบียนผู้อื่นเช่นได้มาโดยทุจริตลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ ตัวอย่างที่หนึ่ง ได้มาโดยการเบียดเบียนชีวิต เลือดเนื้อสัตว์เช่นฆ่าสัตว์ต่างๆเป็นต้นว่าปลาโคกระบือสุกร โดยประสงค์จะนำเอาเลือดเนื้อของเขามาทำอาหารถวายพระเพื่อเอาบุญ ย่อมเป็นการสร้างบาป เอามาทำบุญ วัตถุทานคือเนื้อสัตว์นั้นเป็นของที่ไม่บริสุทธิ์ แม้จะทำบุญให้ทานไปก็ย่อมได้บุญน้อยจนเกือบไม่ได้เลยเลย ทั้งอาจจะได้บาปเสียอีก หากว่า ทำทานด้วยจิตที่เศร้าหมอง แต่การที่ได้เนื้อสัตว์มาโดยการซื้อหาจากผู้อื่นที่ฆ่าสัตว์นั้น โดยที่ตนไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นเป็นใจในการฆ่าสัตว์ก็ดีหรือสัตว์นั้นตายเองก็ดี เนื้อสัตว์นั้นย่อมเป็นวัตถุทานที่บริสุทธิ์ เมื่อนำมาทำทานย่อมได้บุญมาก พร้อมด้วยองค์ประกอบข้ออื่นๆด้วย ตัวอย่างที่สอง ลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ รวมตลอดถึงการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง อันเป็นการได้ทรัพย์มาในลักษณะไม่ชอบธรรมหรือโดยเจ้าของเดิมไม่เต็มใจให้ทรัพย์ นั่นย่อมเป็นของไม่บริสุทธิ์เป็นของร้อน แม้จะผลิดอกออกผลมาเพิ่มเติม ดอกผลนั้นก็ย่อมเป็นของไม่บริสุทธิ์ด้วยนำเอาไปกินไปใช้ย่อมเกิดโทษเรียกว่าบริโภคโดยความเป็นหนี้ แม้จะนำ เอาไปทำบุญให้ทานสร้างโบสถ์วิหาร ก็ไม่ทำให้ได้บุญแต่อย่างใด สมัยหนึ่งในรัชกาลที่3มีหัวหน้าสำนักนางลมชื่อว่ายายแฟง ได้เรียกเก็บเงินจากหญิงโสเภณีในสำนักของตน จากอัตราที่ได้มาครั้งหนึ่ง25 ตังค์ แกก็จะชักเอาไว้5 สตังค์สะสมเอาไว้ เช่นนี้จนได้ประมาณ 2,000 บาท แล้วจึงจัด สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่งด้วยเงินทั้งนั้นทั้งหมด เมื่อสร้างเสร็จแล้วแกก็ปลื้มปิติ นำไปนมัสการถามหลวงพ่อโตวัดระฆัง ว่าการที่แกสร้างวัด ทั้งวัดด้วยเงินของแกทั้งหมดจะได้บุญบารมีอย่างไรหลวงพ่อโตตอบว่า ได้แค่1 สลึงแกก็เสียใจ เหตุที่ได้บุญน้อยก็เพราะว่าทรัพย์นั้นเป็นวัตถุทานที่ตนนำมาสร้างวัด อันเป็นวิหารทานนั้นเป็นของที่แสวงหามาโดยไม่บริสุทธิ์ เพราะเบียดเบียนมาจากเจ้าของที่มิเต็มใจจะให้ฉะนั้นบรรดาพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย ที่ซื้อถูกๆแต่ขายแพงๆ จนเกินส่วนที่ควรจะได้ผลกำไรที่ได้มา เป็นเพราะความโลภจัด จนเกินส่วนนั้นย่อม เป็นสิ่งของที่ไม่บริสุทธิ์โดยในเดียวกัน วัตถุทานที่บริสุทธิ์เพราะการแสวงหา ให้มาโดยชอบธรรมดังกล่าว ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นของดีหรือเลวไม่จำกัดว่าเป็นของมากหรือน้อย น้อยค่าหรือมีค่ามาก จะเป็นของดีเลวปานีตมากหรือน้อยไม่สำคัญ ความสำคัญขึ้นอยู่กับเจตนาในการให้ทานนั้นตามกำลังทรัพย์และ กำลังศรัทธาที่ตนมีอยู่ ครับก็ ขอจบไว้เพียงนี้แค่นี้ก่อนนะครับ คราวหน้าเนี่ยจะได้ว่ากันในเรื่องของ ข้อที่2คือเจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์ สวัสดีครับ